สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะพามา แนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า ห้า สาม สี่ ศูนย์ แปด นะคะ แอดมินให้เด่นหกนะคะ วันนี้เด่นหกกับเด่นศูนย์นะคะ ใครชอบศูนย์รูดศูนย์ได้นะคะ แต่แอดมินขอจับหกนะคะ ก็จะมีหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ห้า หก เจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถมนะคะ หก สาม นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า